จุดแตกหักของการชิงชัยของสองฝ่ายอยู่ที่เสบียง เหตุผลก็เพราะว่ากองทัพนั้นจะต้องเดินด้วยท้องเชกเช่นเดียวกับองค์กรหรือหน่วยงานที่จำต้องมีงบประมาณเพียงพอในการขับเคลื่อนขีดความสามารถของบุคลากรไปสู่เป้าหมายเชกเช่นเดียวกับเรื่องที่เราคุยกันในวรรณกรรมสามก๊กการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกับรายการสามก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์นะฮะดรณัฐกฤตเปาอินตอนนี้ก็มาถึงในช่วงที่ท่านอาจารย์ขงเบ้งยกทัพของจกก๊กหนึ่งในสามก๊กที่ยิ่งใหญ่หลังสิ้นสุดหรือหลังการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่น ขงเบ้งยกทัพเพื่อไปปราบกบฏทางใต้จะต้องเผชิญกับหัวเมืองที่เป็นพันธมิตรก็ฝ่าฟันไปได้อีกทั้งจะต้องเผชิญกับนายพลสามถ้ำก็สามารถปราบเอาชนะทั้งกายและใจได้เป็นที่เรียบร้อยมาบัดนี้ขงเบ้งสั่งการให้มาใต้ยกกองทัพทหารหลักพันข้ามแม่น้ำลกซุยเพื่อไปตัดเสบียงบริเวณช่องเขาซึ่งถึงแม้ว่าในระยะแรกนั้นทหารของมาใต้นั้นจะต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจไปประมาณครึ่งหน่วยทหาร แต่ด้วยความปราดเปรื่องของท่านอาจารย์ขงเบ้งประกอบกับความโชคดีที่ชื่อเสียงของจกก๊กนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในแถบนั้นก็ยอมรับอยู่ทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นได้อธิบายว่าช่องทางการข้ามแม่น้ำลกซุยบริเวณซ่าโขนั้นเป็นน้ำที่มีพิษหากน้ำนั้นสัมผัสกับอากาศที่ร้อนย่อมทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมนุษย์แต่ถ้าหากน้ำนั้นเย็นซึ่งโดยปกติในช่วงนั้นน้ำจะเย็นในช่วงดึกๆก็จะสามารถข้ามไปได้นั่นก็ทำให้กองทัพของมาใต้นั้นนำกำลังทหารประมาณ สองพัน นายข้ามไปแล้วไปตั้งดักซุ่มโจมตีกองเสบียงของเผ่าม่านที่ทำการเคลื่อนเสบียงบริเวณซอกเขาเฉียซันกู่ยึดเสบียงไว้ได้ตัดเสบียงทหารฝ่ายของเบ้งเฮกที่พยายามที่จะขนลำเลียงเสบียงนะครับในทางช่องแคบซอกเขาเชียสันกู่นี่กองทัพมาใต้สามารถที่จะปราบได้สิ้นทหารฝ่ายเบ้งเฮกถอยร่นกลับไปรีบไปแจ้งให้เบ้งเฮกได้ทราบในค่าย แต่ในระหว่างที่ทหารฝ่ายเบ้งเฮกที่เป็นกองเสบียงนะครับกำลังวิ่งแจ้นไปบอกถึงข่าวให้กับเบ้งเฮกได้ทราบในค่ายของเบ้งเฮกบริเวณฝั่งตรงข้ามแม่น้ำลกซุยที่ประจันหน้ากับกองทัพฝ่ายของขงเบ้งนั้นเบ้งเฮกนั้นก็ดื่มเครื่องดื่มทั้งวันทั้งคืนนะครับยอมใจแล้วมั้งครับไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเข้าใจว่าแม่น้ำลกซุยนั้นมีพิษและมีการตั้งกองทหารทำเนินดินก็น่าจะปลอดภัยขอพักสักหน่อยเบ้งเฮกคงคิดในใจนะครับ เบ้งเฮกนั้นก็ย่ามใจทำการพูดไปยังบรรดาลูกน้องลิ้วล้อทั้งหลายว่าพวกขงเบ้งนั้นไม่ต้องกังวลใจหรอกเพราะว่าเรามีแม่น้ำลกซุยขวางกั้นยังไงมันก็ต้องปลอดภัยอยู่แล้วแห ทำตัวเป็นกังตังเลยนะครับมีแม่น้ำแยงซีเกียงอันนี้เป็นแม่น้ำลกซุยแล้วมีพิษด้วย ปรากฏว่านายทหารคนหนึ่งนะครับก็ได้รายงานไปยังเบ้งเฮกว่าขอหารือกับท่านเบ้งเฮกหน่อยเบ้งเฮกก็ถามว่านี่เจ้ามีอะไรก็พูดมาเลย นายทหารเผ่าม่านผู้นั้นนะซึ่งเป็นทหารท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าบริเวณซาโคเนี่ยเป็นบริเวณที่ข้ามได้ง่ายมันแคบและน้ำมันก็ตื้นถ้าเกิดว่าพวกจกก๊กนั้นข้ามมาทางนั้นจะทำอย่างไรท่านได้คิดแผนนี้ไว้หรือไม่นะ โอ้ยเบ้งเฮกบอกเจ้าจะมากังวลใจอะไรมากมายเจ้าก็เป็นคนแถวนี้ก็รู้ดีแล้วว่าน้ำในแม่น้ำลกซุยนะมันมีพิษข้ามมาไม่ได้หรอกมันจะลาโลกเชียวนาเบ้งเฮกก็หัวเราะนะโอ้ยนายทหารคนนั้นนะครับก็เลยพูดไปยังเบ้งเฮกต่อไปอีกว่าท่านเบ้งเฮกแล้วถ้าเกิดว่าขงเบ้งมันไปถามชาวบ้านแถวนั้นน่ะแล้วมันรู้ว่าต้องเข้าจะข้ามมาตอนดึกๆก็ข้ามมาได้นะจะทำยังไงกันดีเบ้งเฮกก็เฮ้ยเจ้าคิดมากไปเปล่าก็คุยกันไปขโมงโฉงเฉงครับในขณะที่กำลังสนทนาคุยกันอยู่นั้นทหารกองเสบียงครับวิ่งแจ้นกลับมาครับรายงานต่อเบ้งเฮกครับบอกว่ามาบัดนี้เนี่ยมีทหารฝ่ายของจกก๊กลูกน้องขงเบ้งนั้นได้ข้ามแม่น้ำลกซุยมาแล้วและทำการตัดเสบียงเส้นทางลำเลียงเสบียงบริเวณซอกเขาเฉียสันกูเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วไอ้เบ้งเฮกก็ถามว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรไหนเล่ามาสิขอรายละเอียดหน่อยทหารคนนั้นนะที่เป็นกองเสบียงเนี่ยนะครับที่กลับมาได้นะครับบอกว่าสัญลักษณ์ของกองกำลังนั้นนะมันมีธงอยู่นะท่านนะเบ้งเฮกก็บอกก็บอกมาสิมันมีธงอะไรทหารคนนั้นบอกว่ามันเขียนว่าม้าใต้นะขุนพลม้าใต้โอ้โหเบ้งเฮกบอกเฮ้ยม้าใต้มันม้าเต้ยอะไรมันไม่ดังหรอกเนี่ยคนนี้ไม่เคยได้ยิน มีทหารเท่าไหร่ล่ะบอกตอนนี้น่าจะอยู่สักประมาณ สองสามพันนะเบ้งเฮกบอกเฮ้ยเบเบไม่มีปัญหาเบ้งเฮกก็เลยบอกว่าอ่าเงียเตียงไอ้หนูมานี่เงียเตียงก็ขอรับท่านเบ้งเฮกท่านอ๋องมีอะไรสั่งมาเลยไอ้หนูเดี๋ยวเจ้าเนี่ยพาทหาร สามพัน ไปที่บริเวณซอกเขาเฉียสันกูไปจัดการม้าใต้ให้มันหลาบจำซะหน่อย เอาให้เข็ดกันเป็นตับแถบนะขงเบ้งนี่จะได้รู้กันปะ ว่าพวกเราเผ่าม่านนี่ไม่ธรรมดา เงียเตียงก็รับทราบท่านอ๋องจะไปเดี๋ยวนี้ละเบ้งเฮกบอกดี เดินทัพบัดเดี๋ยวนี้ เมื่อเงียเตียงทหารเผ่าม่านได้รับคำสั่งจากเบ้งเฮกม่านอ๋องเป็นที่เรียบร้อยก็นำกำลังทหารเผ่าม่านนะฮะ รีบมุ่งหน้าไปในบริเวณซอกเขาซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็ได้รับรายงานว่ามีม้าใต้นะฮะขุนพลแห่งจกก๊กผู้มากความสามารถญาติของม้าเฉียวเนี่ยรออยู่กองกำลังหน่วยทหารของเงียเตียงก็เผชิญหน้ากับหน่วยทหารของม้าใต้ม้าใต้สั่งทหารแปรแถวพร้อมทำการรบทหารของม้าใต้นั้นมีความน่าเกรงขามเป็นยิ่งนักว่าแล้วเงียเตียงไม่รอช้าขอปะทะฝีมือกับม้าใต้เสียหน่อย เงียเตียงพุ่งเข้าไปแต่ว่าไปเจอกระบี่ม้าใต้ครับรบได้เพียงแค่เพลงเดียวเท่านั้นครับยังไม่ทันหุยแล้วก็เหอเลยนะครับม้าใต้จัดการจนเงียเตียงนั้นจะต้องตกม้าลาโลกไปแบบไม่สมัครใจดังต๊อกเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นครับทหารฝ่ายของเงียเตียงนั้นก็เกิดอาการหวาดผวาต่อความพ่ายแพ้ที่มีต่อม้าใต้รีบถอยร่นกลับไปรายงานหัวซุกหัวซุนฮะต้องบอกว่าหัวซุกหัวซุนรายงานให้เบ้งเฮกได้ทราบว่ามาบัดนี้เงียเตียงได้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านอ๋องขอท่านอ๋องมีคำสั่งต่อไปด้วยเบ้งเฮกได้ยินเช่นนั้นก็ยังนิ่งไม่ตกใจแหมใจพี่เขานิ่งพอสมควรเลยทีเดียวเบ้งเฮกก็เลยตะโกนขึ้นไปบริเวณด้านหน้าซึ่งมีนายทหารของเผ่าม่านอยู่มากมายบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายมีใครอาสาจะไปปราบม้าใต้กันบ้างก้าวออกมาข้างหน้าปรากฏว่าเบ้งเฮกพูดเสร็จปุ๊บสุนาครับหนึ่งในในพลสามถ้ำครับสุนานี่เคยได้รับการปล่อยตัวนะฮะจากขงเบ้งแล้วก็ในใจลึกๆนั้นยังมีความซาบซึ้งต่อบุญคุณที่ขงเบ้งมีต่อสุนานะสุนาบอกว่าข้าสุนาขออาสาโอ้โหสุนาตอนนั้นนะก็จะทำหน้าที่นะครับนะจะไปรบให้กับเบ้งเฮกนั่นแหละฮะเบ้งเฮกบอกดีท่านสุนาให้ท่านนำทหารเผ่าม่านจำนวน สามพัน บุกไปปะทะกับม้าใต้ให้ราบคาบไปเลยนะปราบม้าใต้ให้ได้สุนาก็รับทราบนำกำลังทหารมุ่งหน้าไปปะทะกับกองทหารของม้าใต้ขุนพลคนจกกก แต่ถ้าว่าเบ้งเฮกนั้นก็ยังไม่สบายใจแล้วครับว่ามันอาจจะมีทหารบุกมาอีกในบริเวณริมฝั่งน้ำนะบริเวณซาโคเนี่ยก็เลยสั่งการบอกว่าให้ห้วยหลำนำกำลังทหาร สามพัน ไปป้องกันรักษาบริเวณตำบลซาโคเอาไว้ห้วยหลำก็รับทราบรับปฏิบัติมุ่งหน้าไปที่บริเวณซาโคนะเพื่อป้องกันทหารของจกกกไม่ให้ข้ามมาอีกนะครับหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนายพลสุนาครับก็นำกำลังทหารมุ่งหน้าไปบริเวณเฉียซันกู่นะฮะไปเผชิญหน้ากับม้าใต้ลูกน้องของขงเบ้งเนี่ยนะครับม้าใต้ก็กระตุ้นม้าออกมาทั้งหน้าของหน่วยทหารซึ่งทหารส่วนหนึ่งนะครับก็จำสุนาได้ครับบอกว่าเป็นคนที่ขงเบ้งเคยปล่อยมาก็รายงานเรื่องนี้ให้กับม้าใต้ได้ทราบม้าใต้ก็เลยตะโกนตะคอกใส่ครับบอกสุนานี่เจ้าลืมบุญคุณของท่านสมุหนายกขงเบ้งไปแล้วหรือคราวก่อนท่านก็ปล่อยเจ้าไปสุนาได้ยินเช่นนั้นก็เกิดความละอายแก่ใจจึงบอกให้ทหารถอยทัพโดยไม่รบทหารของม้าใต้กระตุ้นม้าไปสังหารทหารของสุนาไปเป็นจำนวนมากสุนาก็รีบกลับถ้ำไปแต่ก่อนที่สุนาจะกลับถ้ำก็แวะไปรายงานให้เบ้งเฮกได้ทราบว่ามาบัดนี้กองทัพของฝ่ายสุนานั้นพ่ายแพ้ต่อกองทัพของม้าใต้แต่หน้าต่างมีหูประตูมีช่องนับประสาอะไรกับซอกเขา สายรายงานมานะมีสายของเบ้งเฮกนั้นไปเห็นเหตุการณ์ก็มารายงานให้เบ้งเฮกได้ทราบบอกว่าสุนานั้นไม่ได้รบเลยเห็นแก่ขงเบ้งจึงทำการถอยทัพเบ้งเฮกมีความโมโหโทโสเป็นยิ่งนักจึงได้สั่งให้บูซูลากตัวสุนาไปประหารชีวิตบัดเดี๋ยวนี้โอ้โหเท่านั้นแล้วครับสุนาก็ถูกประคองสองข้างนะครับหิ้วปีกแล้วครับโดยบูซูหรือว่าเพชฌฆาตเนี่ยนะปรากฏว่ามีนายทหารเผ่าม่านนะฮะอยู่ส่วนหนึ่งนั้นก็มีความผูกพันกับสุนาอยู่มากพอสมควรจึงได้ขอเบ้งเฮกว่าท่านเบ้งเฮกท่านอย่าทำอย่างนี้เลยขอชีวิตของสุนาด้วยเบ้งเฮกนั้นเห็นแก่หน้าของบรรดาลูกน้องทั้งหลายเพราะยังต้องใช้อยู่มากนะครับในหน้าศึกหน้าสงครามขนาดนั้นเบ้งเฮกก็บอกว่าเอาละถ้าอย่างนั้นจับไปโบยละก็เลยสั่งให้ลูกน้องนะฮะนำตัว นายพลสุนาเนี่ยนำไปโบยนะครับประมาณร้อยทีนะครับก็แอคเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นก็ให้คนพาสุนากลับไปที่ถ้ำของสุนาสุนานั้นก็เจ็บทั้งกายและก็เจ็บทั้งหัวใจไปเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ หลังจากที่สุนากลับไปที่ถ้ำเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะบรรดาลูกน้องหลายคนก็ไม่อยากจะรบกับขงเบ้งครับต่างโผเข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสุนาแต่ในใจลึกๆก็ไม่อยากจะสู้กับขงเบ้งโอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับชื่อชั้นของขงเบ้งนั้นมันเหนือเหนือกว่าคนในเผ่าม่านมากเลยทีเดียวนะฮะขงเบ้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโจโฉนะฮะซุนกวนนะครับจิวยี่อะไรต่างๆก่อนหน้านี้ก็ต้องเกรงกลัวต่อความสามารถของขงเบ้งไปแล้วนับภาษาอะไรกับพวกเผ่าม่านเบ้งเฮกครับลูกน้องเบ้งเฮกก็รู้ดีว่าสถานการณ์นั้นตัวเองก็ต้องพ่ายแพ้เป็นแน่แท้นะ ก็เลยทำการพยายามหว่านล้อมต่อนายพลสุนาครับบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เบ้งเฮกนั้นจะเหิมเกริมกองทัพของฝ่ายจกก๊กนั้นก็ไม่เคยล่วงล้ำเข้ามาดินแดนเผ่าม่านของเราแล้วพวกเราเผ่าม่านก็ไม่เคยล่วงล้ำเข้ามาในแดนของแผ่นดินจีนแต่พอเบ้งเฮกมันมานี่มันกลายมาก่อกบฏนะพวกเราก็ซวยกันไปด้วยขงเบ้งนั้นเป็นคนที่มีความสามารถแม้กระทั่งโจโฉซุนกวนก็ยังเกรงไม่กล้ากับขงเบ้งนับภาษาอะไรกับพวกเราอีกทั้งท่านขงเบ้งนั้นก็มีความกรุณามีความเมตตาต่อพวกเรามามากมายแบบนี้เราต้องทดแทนบุญคุณนะท่านสุนานะสุนาก็ถามว่าจะเอายังไงอะทหารลูกน้องสุนาก็เลยแบบนี้เราจึงควรนำตัวของเบ้งเฮกมัดเล่าไปส่งให้ท่านสมุหานายกขงเบ้งจึงจะสมควรนะท่านนะ นายพลสุนาได้ยินเช่นนั้นก็มีความประหลาดใจเป็นยิ่งนักแล้วครับโอ้โหไม่ใช่สุนาเพียงคนเดียวนะที่คิดแบบนี้คนอื่นที่อยู่รอบๆนะลูกน้องชาวเผ่าม่านทหารชาวเผ่าม่านก็มีความสำนึกในบุญคุณของขงเบ้งเป็นมากมายเพราะว่าตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าลูกน้องของเบ้งเฮกเนี่ยได้รับการปฏิบัติจากเบ้งเฮกที่ดีผมไม่คิดว่าการที่เขาได้รับการปล่อยตัวจากขงเบ้งนั้นจะทำให้เขาจะต้องเป็นคนทรยศขนาดนี้นั่นแสดงว่าน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเบ้งเฮกนั้นกดขี่ข่มเหงลูกน้องมากพอสมควรลูกน้องในใจลึกๆก็คงจะมีความบาดแผลอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสุนา ได้ยินเช่นนี้ก็บอกว่าโอ้โหเรานี่มันพวกเดียวกันชัดๆตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าพวกท่านคิดอย่างไรแต่พอได้ยินอย่างนี้ก็รู้ว่าเราใจตรงกันทหารส่วนใหญ่ที่มาพบกับสุนานะครับและพูดแบบนั้นเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัวจากขงเบ้งจูกัดเหลียงมากันแทบจะทั้งสิ้นเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นครับเมื่อตกลงใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนายพลสุนาก็พาทหารเหล่านั้นนะฮะประมาณร้อยกว่านายนะครับมุ่งหน้าไปที่กระโจมนะฮะของเบ้งเฮกที่บริเวณค่ายในการตั้งรับตรงนั้นนี่นะฮะโอ้ปรากฏว่าเบ้งเฮกนั้นไม่ได้สติแล้วครับไม่อยู่ในลักษณะที่จะป้องกันตัวหรือแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาดื่มเครื่องดื่มจนกระทั่งขาดสติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเข้ากระโจมนะฮะของเบ้งเฮกเนี่ยก็มีลูกน้องที่เป็นนายทหารเวรนะฮะทหารยามที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสองคนสุนาก็เลยเดินทางไปถึงตรงนั้นนายทหารยามนั้นก็รู้เจตนาแล้วครับดูจากอากัปกิริยาท่าทางความเร่งร้อนอะไรต่างๆนี่ก็เห็นได้เลยว่าพวกสุนากับทหารร้อยกว่านายเนี่ยมาต้องมีการประสงค์ร้ายต่อเบ้งเฮกเป็นแน่แท้ สุนาไม่รอช้าทำการชักกระบี่ชี้หน้าพวกทหารยามสองคนบอกว่าเจ้าทั้งสองฟังให้ดีนะพวกเจ้านี่ก็ได้รับการปล่อยตัวจากท่านจูกัดเหลียงขงเบ้งท่านสมุหานายกแห่งจกก๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยจะต้องทดแทนน้ำใจของท่านขงเบ้งจึงจะเหมาะสม ปรากฏว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์แล้วครับทหารยามสองคนนั้นบอกว่าท่านสุนาท่านเอากระบี่ลงเถอะท่านไม่ต้องมาชี้หน้าเขาหรอกสุนาถามทำไมนายทหารยามสองคนนั้นก็บอกว่าข้าสองคนนี่แหละท่านไม่ต้องออกแรงเลยเดี๋ยวข้าสองคนจะไปจับเบ้งเฮกมัดแล้วไปส่งให้ท่านสมุหานายกขงเบ้งด้วยตนเองสุนาบอกก็ดีนะสิโอ้โหแบบนี้มันพวกเดียวกันก็พากันเฮโลเข้าไปนะครับในกระโจมนะไปจับตัวเบ้งเฮกกันมาแล้วก็มัดตัวนะพร้อมทั้งลงเรือข้ามฟากนะครับจากฝั่งใต้ของแม่น้ำลกซุยข้ามไปที่ฝั่งเหนือของแม่น้ำลกซุยทหารที่เป็นทหารเฝ้าแนวแม่น้ำลกซุยของจกก๊กเห็นอย่างนั้นก็ตกใจครับโอ้โหมากันร้อยกว่านายมาทำไมกันรีบไปแจ้งนะให้ท่านสมุหานายกขงเบ้งได้ทราบนะขงเบ้งบอกทหารเตรียมความพร้อมทหารก็พร้อมรบนะครับเพราะไม่รู้ว่ามานี่จะมาดีหรือมาร้ายก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนขงเบ้งก็เป็นคนที่มีความระมัดระวังตัวแล้วก็ละเอียดละอออยู่แล้วนะฮะปรากฏว่าทหารก็มารายงานว่าท่านสุนาอยากจะขอพบท่านขงเบ้งก่อนขงเบ้งก็อนุญาตนะครับให้นายพลสุนานั้นไปทำการเข้าพบกับขงเบ้งสุนาก็แจ้งให้ทราบว่าสถานการณ์เป็นเช่นไรทหารทั้งหลายก็พร้อมใจกันจับตัวเบ้งเฮกมัดตัวมาแล้วก็มาส่งให้กับท่านสมุหานายกขงเบ้งแล้วก็พาตัวเบ้งเฮกมาเนี่ยด้วยอาการที่ละมุดหึงเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งก็บอกเอาดี สุนาข้าขอบคุณท่านมากแล้วก็ทำการปูนบำเหน็จนะให้รางวัลต่างๆกับสุนาพร้อมทั้งยกย่องสุนาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พาตัวเบ้งเฮกมาหลังจากนั้นขงเบ้งก็บอกว่าท่านสุนาภารกิจของท่านจบสิ้นแล้วท่านกลับไปที่ถ้ำของท่านในบริเวณเผ่าม่านได้ไม่มีปัญหาพาทหารกลับไปด้วยสุนาก็ขอบคุณขงเบ้งนะครับแล้วก็ลงเรือข้ามฟากกลับฝั่งใต้นะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยขงเบ้งก็ได้ตัวเบ้งเฮกมาอีกแล้วละครับโดยลูกน้องจับมัดมาส่งเอง เดลิเวอรี่แล้วครับมาถึงค่ายของขงเบ้งเลยทีเดียวแล้วก็มาเอาละครับท่านผู้ชมครับมาบัดนี้แล้วครับโอ้เบ้งเฮกนั้นก็มาอยู่ตรงหน้าของขงเบ้งเป็นที่เรียบร้อยด้วยอาการซึมกระทือแล้วครับแล้วก็มีเชือกนะฮะมัดอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เดลิเวอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยโดยนายพลสุนาแล้วครับมาเป็นผู้ส่งมาให้แล้วครับเบ้งเฮกโดนจับครั้งที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการปราบเผ่าม่านจะสิ้นสุดลงหรือไม่เพราะว่าได้ตัวหัวโจกนะฮะได้ตัวหัวหน้าเผ่ามาเป็นที่เรียบร้อยขงเบ้งจะทำอย่างไรต่อไปท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยผมอาจารย์มิกซ์ดรณัฐกฤตเปาอินต่อนะฮะในสามก๊กพอดแคสต์ อี พี ต่อไปด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาอย่างอบอุ่นนะฮะเราใจถึงใจนะครับเราเป็น community นะฮะที่น่ารักนะครับแล้วก็มีมิตรจิตมิตรใจขอบคุณท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่ส่งคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจดีๆมาทำให้ผมมีกำลังใจนะครับยิ่งท่านผู้ชมรับชมกันมากเท่าไหร่ผมยิ่งมีขวัญกำลังใจนะฮะที่จะดำเนินการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กกันต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวสปป.ลาวรวมถึงทุกท่านที่รับชมกันอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้รู้ว่าผมมีความปรารถนาดีและมีความตั้งใจที่จะ ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับทุกๆท่านอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ